ผู้ฟังส่งมาให้เราเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขอนามัยของคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ในไทยเรานี่แหละครับ แล้วก็มีข้อมูลธุรกิจ Start up ตัวหนึ่งชื่อ Cat Helmet แล้วก็มีอัปเดตกฎหมายที่เกี่ยวข้องกันด้วย
อือหือ
เราจะมาดูกันครับว่า เอ๊ะ ข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันมีมุมมองหรือว่ามีโอกาสอะไรซ่อนอยู่บ้าง โดยเฉพาะประเด็นปัญหาใกล้ตัวเลย อย่างเรื่องความสะอาดหมวกกันน็อคนี่แหละครับ
ค่ะ คือจากข้อมูลที่ได้ดูมาประกอบกันนะคะ ทั้งเรื่องจำนวนคนขี่มอเตอร์ไซค์ในไทยเราที่แบบสูงมากนะ 21 ล้านคน
โหเยอะมากครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีผลสำรวจเล็กๆ ที่แนบมาด้วยเกี่ยวกับความกังวลเรื่องกลิ่นอับ หรือว่าเชื้อโรคในหมวกกันน็อคที่หลายๆ คนก็เจอแหละ แต่บางทีก็อาจจะแบบปล่อยผ่านไป
ใช่ใช่ใช่ผมก็เคยเป็นนะ บางทีมันอับอับชื้นๆหน่อย
<laughs> นั่นแหละค่ะ มันก็ชี้ให้เห็นปัญหาที่ค่อนข้างชัดเลยนะคะ คือความชื้น เหงื่อไคล พวกนี้มันก็กลายเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อราได้เลย
อืมหืม
ซึ่งข้อมูลด้านสุขภาพผิวหนังที่ให้มาด้วยกันเนี่ย ก็ระบุนะคะว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งเลยนะ ของการเกิดสิวตามกรอบหน้าไรผม หรืออาจจะแบบลามไปถึงปัญหาหนังศีรษะได้เลยค่ะ
ครับ ฟังดูเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คิดนะ แล้วพอเรามาดูเอกสารเกี่ยวกับธุรกิจ Cathelmet ที่ว่าเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับเป็นการเอาทางออกมาเสนอกับปัญหานี้เลยนะ คือเป็นตู้อบฆ่าเชื้อหมวกกันน็อค
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจนะคะ ในเอกสารนำเสนอของ Cat Helmet เนี่ย คือเขาบอกว่าใช้ความร้อนคู่กับแสง UVC
อ๋อ UVC เลย
ค่ะ แล้วก็มีการอ้างอิงผลทดสอบด้วยนะคะว่ามันปลอดภัยกับวัสดุหมวกทั่ว ๆ ไปนะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน แค่ประมาณ15 นาทีเอง
โหเร็วเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ตอบโจทย์เรื่องความสะดวกความรวดเร็ว แล้วดีไซน์ตัวเครื่องเขาก็ดูจะเน้นให้มันแบบกระทัดรัดหน่อย
อืม
เหมาะกับการเอาไปติดตั้งตามจุดต่างๆ ที่มีมอเตอร์ไซค์เยอะๆ อย่างที่ข้อมูลการตลาดเขาระบุกลุ่มเป้าหมายไว้นะคะ เช่นตามร้านกาแฟ หอพัก หรือแม้แต่พวกร้านซักรีดก็มีพูดถึงนะคะ
ในแผนธุรกิจที่เขาส่งมาให้ดูด้วยเนี่ย มีการพูดถึงกลุ่มเป้าหมายไว้ค่อนข้างชัดเลยนะครับ ก็จะมีทั้งพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ไรเดอร์เดลิเวอรี่หรือว่าร้านที่ให้เช่าหมวกกันน็อค
ค่ะ ใช่
หรือแม้แต่ตามคอนโด ตามหอพักนักศึกษาอะไรแบบนี้ ซึ่งเป็นจุดที่อาจจะมีการใช้หมวกร่วมกัน หรือแบบต้องการความมั่นใจเรื่องความสะอาดเป็นพิเศษ
แล้วโมเดลรายได้ที่เขานำเสนอนี้ก็น่าสนใจนะคะ คือมีทั้งแบบขายขาดไปเลย หรือให้เช่ารายเดือน
ครับ
แล้วก็มีอีกแบบที่เรียกว่า revenue sharing อะค่ะ คือการแบ่งรายได้กับเจ้าของพื้นที่
อ๋อ มาแบ่งรายได้กัน
ใช่ค่ะ แบบหลังนี้ก็น่าจะช่วยลดภาระให้เจ้าของสถานที่ได้เยอะเลย คือแค่มีที่วางตู้ก็คือแบ่งรายได้กันไป ลดความลังเลที่จะลงทุนตอนแรกได้ดีเลยค่ะ
เออ น่าสนใจ
มีอีกประเด็นหนึ่งครับ ในเอกสารที่แนบมา เป็นเรื่องอัปเดตกฎหมาย เกี่ยวกับการบังคับใช้มาตรา 122 ที่บอกว่าเข้มงวดขึ้น อันนี้มันมาเกี่ยวกันยังไงครับ
อ๋อค่ะ ในเอกสารนะคะ ระบุว่าการบังคับใช้กฎหมายนี้มันเข้มข้นขึ้นจริง ๆ รวมถึงผู้โดยสารแล้วก็เด็กด้วยนะคะ ที่จะต้องสวมหมวกกันน็อคจับ
ผม
ทีนี้พอทุกคนต้องใส่เนี่ย มันก็เลยทำให้มีความต้องการใช้หมวกมากขึ้น ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
มันก็อาจจะเกิดการที่แบบต้องใช้หมวกร่วมกันในครอบครัว หรือบางองค์กรที่มีมอเตอร์ไซค์ให้พนักงานใช้เป็นส่วนกลางอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ
ค่ะ ข้อมูลตรงนี้มันก็เลยชี้ว่า Cat Helmet เนี่ยเข้ามาช่วยลดความกังวลเรื่องสุขอนามัยพอดีเลยสำหรับการใช้หมวกซ้ำๆหรือว่าหมวกส่วนกลางพวกนั้น
พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาต่อต่อกันดูนะครับ ทั้งขนาดของปัญหาเรื่องสุขอนามัยหมวกกันน็อคกับกลุ่มผู้ใช้ตั้ง 21 ล้านคน
ค่ะ เยอะมาก
แล้วก็มีเทคโนโลยีของ Cat Helmet ที่ดูจะตอบโจทย์พอดี มีโมเดลธุรกิจที่ดูยืดหยุ่นดี แล้วก็มีปัจจัยเรื่องกฎหมายมาช่วยหนุนอีก
อือหือ
มันก็ทำให้เราเห็นภาพโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจเหมือนกันนะ โดยเฉพาะอาจจะสำหรับคนที่มองหาธุรกิจที่เป็นเฉพาะกลุ่มหรือ niche market นะครับ
ใช่เลยค่ะ
ที่เริ่มจากปัญหาใกล้ตัวที่คนอาจจะมองข้ามไป แล้วก็ดูเหมือนว่าไม่ต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นสูงมากเหมือนธุรกิจใหญ่ ๆ อื่น ๆ ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการมองเห็นโอกาสในสิ่งที่เรียกว่า pain point ที่คนส่วนใหญ่เจอแหละ แต่ก็อาจจะชินชากับมันไปแล้ว
อืม ครับ
จากข้อมูลที่ได้ดูนะคะ เอกสารของ Cat Helmet เขาเช่นพูดถึงแผนที่จะต่อยอดในอนาคตด้วยนะ เช่นอาจจะพัฒนาตู้สำหรับอุปกรณ์อื่น ๆ ของมอเตอร์ไซค์หรือไปร่วมมือกับแบรนด์มอเตอร์ไซค์เลยก็มี
โห ก็ดูมีศักยภาพที่จะโตไปได้อีกนะครับ
ค่ะ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการเติบโตเลยค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยการที่เรามานั่งคุยนั่งสำรวจข้อมูลชุดนี้ด้วยกันนะครับ มันทำให้เห็นจริง ๆ ว่าบางทีโอกาสทางธุรกิจดีๆเนี่ย มันก็ไม่ได้มาจากเทคโนโลยีอะไรที่มันล้ำโลก หรือไอเดียซับซ้อนอะไรมากมายเลยนะ
ค่ะจริง
แต่มันอาจจะซ่อนอยู่ในปัญหาธรรมดาธรรมดาที่เราเจอทุกวันนี่แหละ อย่างเรื่องหมวกกันน็อคเหม็นอับเนี่ยคือชัดเลย การเปลี่ยนมุมมองต่อปัญหาที่คนอาจจะมองข้ามไปเนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย
น่าคิดต่อนะคะว่านอกจากเรื่องหมวกกันน็อคแล้วเนี่ย มันยังมีปัญหาในชีวิตประจำวันเล็ก ๆ น้อยๆอะไรอีกบ้างนะ ที่เราอาจจะแบบปรับตัวจนชินไปแล้ว
ครับ
แต่ถ้าเราลองมองดีๆ เนี่ย มันอาจจะเป็นช่องว่างสำหรับธุรกิจใหม่ ๆ ที่รอให้ใครสักคนมาแก้ปัญหานี้อยู่ก็เป็นได้นะคะ
ใช่เลยครับ ก็น่าคิดตามจริง ๆ ครับสำหรับท่านที่สนใจข้อมูลเกี่ยวกับ Cat Helmet เพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอยากจะติดต่อสอบถามเรื่องการทดลองใช้ หรืออาจจะสนใจเรื่องความร่วมมือทางธุรกิจต่างๆ
ค่ะ
จากข้อมูลที่เราได้รับมานะครับ ก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook Instagram หรือว่า Line OA ของทาง Cat Helmet ได้โดยตรงเลยครับ